สวัสดีครับ มาพบกับ ไก่2 เดือนกับอีก15 วันครับ2 เดือนกับอีก15 วัน หลายคนประสบปัญหานะครับในฤดูฝนแบบนี้ครับ ไก่อาจจะซึมเศร้าบ้างนะฮะเพราะว่าได้รับ พยาธิละครับหนึ่งคือพยาธินะสองคือโรคบิดครับ จริงๆปัญหาของไก่ในฤดูฝนเนี่ยนะฮะมันจะเกิดอยู่2อย่างก็คือโรคทางเดินอาหารครับก็คือไก่ไปกินอะไรมั่วซั่วไปเนี่ยนะฮะ กินดินกินอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะเกิดพยาธิได้ครับ แล้วก็จะทำให้ไก่ขนฟูนะฮะผอม แล้วก็ตุยไปในที่สุดนะฮะ อันนี้ก็เราก็ต้องป้องกันครับหนึ่งก็อย่าให้มันโดนฝนนะฮะสองก็คืออย่าให้ไปกินอะไรที่แบบ สกปรกนะฮะ ไก่ก็จะไม่ค่อยติดเชื้อนะฮะก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับ ส่วนใหญ่จะขังนะฮะในช่วงฤดูฝนก็คือการป้องกันอีกวิธีหนึ่งนะฮะช่วงเย็นก็จะปล่อยนะฮะให้ออกไปจิกหญ้ากินบ้างนะครับไปเขี่ยบ้าง เรากินหญ้าสดนะครับไก่พวกนี้ จะได้แข็งแรงหน่อยฮะ วิธีป้องกันก็คือหนึ่งแหละครับหา วิตามินเสริมครับหรือว่ายาก็ได้นะครับ พวกยาถ่ายพยาธิฮะ ยาป้องกันบิดอย่างนี้เนาะ แล้วก็วิตามินนะครับที่ผมขาดไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมวางให้ใต้ลิงก์นะก็คือมี2ยี่ห้อด้วยกันครับไปเลือกดูนะ เอาชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะฟาร์มาวิทฮะซองสีแดงๆครับ แล้วก็สตาร์มิกนะฮะซองสีชมพูนะฮะ ใช้ได้เลยครับยี่ห้อไหนก็ได้นะฮะ อันนี้ใช้ดีหนึ่งนะครับไก่ไม่เครียดฮะอยู่แบบนี้โดนขังอย่างนี้ฮะไก่ไม่เครียด สองนะฮะป้องกันโรคต่างๆได้ครับโรคหวัดโรคอะไรทางเดินหายใจอะไรอย่างนี้เนาะไก่จะแข็งแรงนะฮะแล้วก็ไก่กินอาหารได้เยอะครับนี่ฮะกินอาหารได้เยอะ ให้กินอาหารหลากหลายหน่อยแล้วครับช่วงเย็นๆช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายๆนะเที่ยงๆก็จะเป็นหญ้าสดครับ หญ้าสดอันนี้แพงโกล่านะฮะหญ้าหวานอะไรพวกนี้นะฮะให้กินได้ครับก็จิกจิกกิน นะมันก็จะช่วยทำให้ไก่แข็งแรงได้ครับอันนี้2 เดือนกับอีก15 วันนะครับเดี๋ยวจับดู อันนี้น่าจะประมาณ7 ขีดครับ อันนี้น่าจะ8นะฮะบางตัวก็กิโลแล้วครับเนี่ยอย่างนี้กิโลฮะ แต่ว่าก็จะเลี้ยงไปอีกสัก15 วันนะครับก็จะจับจำหน่ายได้แล้วนะฮะสำหรับไก่รุ่นนี้3 เดือนนิดๆเนี่ยได้แล้วนะฮะแต่บางตัวได้แล้วนะ บางตัวมันก็จะโตหน่อยครับเพราะว่ามันเกิดก่อนกันแบบอาทิตย์หนึ่งอย่างนี้นะฮะแต่ก็จับมันอยู่ในคอกเดียวกันนี่ฮะอย่างนี้มันต่างกัน อาทิตย์หนึ่งบางตัวก็นี่ฮะ ยังเล็กอยู่ อาจจะได้รับ พยาธินะฮะก็ผอมฮะบางตัวแต่ก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิม หน้าฝนจะเป็นอย่างนี้นะฮะบางคนประสบปัญหาแล้วก็ถอดใจไป ไม่เป็นไรครับหาวิธีป้องกันนะ ประสบการณ์นะครับเรียนรู้ไปก่อนนะฮะว่า เจอปัญหาอะไรในช่วงไหนบ้างนะฮะในช่วงหน้าฝนก็จะเจอแบบนี้หน้าหนาวก็จะเป็นอีกแบบนึงระบบทางเดินหายใจนะฮะเป็นหวัดหน้าบวมอย่างนี้นะฮะ เนี่ย เป็นฝนก็โรคระบาดก็เยอะเหมือนกันครับ โรคหาโรคอะไรอย่างนี้เนาะอหิวาตกโรคอย่างนี้นะฮะเนี่ย ก็จะเจอ หลายๆโรคนะครับโรคบิดอย่างนี้เนาะ โรคบิดก็จะทำให้ไก่ผอมแล้วก็ตายนะฮะ ส่วนพยาธิเหมือนกันครับผอมนะฮะฝีดาษอย่างนี้นะฮะโอ้เจอเยอะเหลือเกินนะครับ ฝีดาษตาบวมเป็นหนองอย่างนี้เนาะ ปกติช่วงนี้จะเป็นฝีดาษนะครับเพราะว่ายุงนะฮะแต่ว่าหาวิธีป้องกันครับก่อไฟให้ก็ได้ครับให้มันควันหน่อยเพราะว่าไก่ส่วนใหญ่นะครับยุงก็จะออกหัวค่ำกับช่วงใกล้ๆเช้าฮะแค่นั้นแหละครับ ก่อไฟไว้ หรือว่าจะหาวิธีการไล่ยุงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันด้วยการใช้ผ้าเขียวนะครับ ล้อมก็ได้ นี่ฮะไก่จะได้ไม่ผอมเนาะ เนี่ยนะฮะคือไก่2 เดือนอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาสู้ๆนะครับประสบการณ์นะฮะเราก็เรียนรู้กันไปครับบางทีมันสอนกันค่อนข้างที่จะยากเนาะ ทำตามแล้วเอ้ยไม่เจอบางคนก็เจอแล้วก็ท้อก็มีนะครับสู้ๆต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่เลี้ยงไก่ทุกท่านครับ ขอบคุณนะครับ